ผมเชียร์ทั้งซีโฟทั้งถือเลย พี่แบ็คแมนเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนมาผมขอยิงตัวนี้ก่อน
โอ้
มีหัวแรกตัวครับหัวแรกตัว
ไปยิงมันยิงให้ผมนะยิงให้ผมเจ็บนะ เอ้ยยิงมัน โอ้ตายเลยพี่น้อง ให้ตายเถอะพี่น้อง ยิงยิงให้ผมเลยเอาเมื่อคืนเลย เอาเช็ดคืนเลย มารอหน้าเช็ด ยิงมัน เอาคืนผมเลยนะมันยิงคืนให้แล้วอ่ะ ขอเป็นตัวแทน
มีหัวมีหัวแรกเอ้ย เห็นหัวแล้วเงียบเลย
นั่งไงนั่งไงมานี่มานี่พี่มานี่มานี่ เอ้ยพี่โจ๊กเกอร์มานี่พี่ สวย
ชิว
อะไรนะ
ชิวๆครับชิวๆของเยอะ
เฮ้ยอย่ายิงผม ได้หมดเลย ได้หมดเลยได้หมดเลย ขอเป็นตัวแทนให้น้องนั้นหายช้ำใจ
ไอ้น้องเอ้ย step นั้นพี่ดักได้แล้วเลย
อะไรนะ
step นั้นพี่ดักได้แล้วครับ
อะไรนะ
step นั้นดักได้แล้ว โดดอย่างนั้นน่ะ
ไม่ได้ถาม
โดดอย่างนั้นก็โดนดิครับ อย่างนั้นน่ะ โดดอย่างนั้นก็โดนดิ
มามาเล่นสเต็ปใหม่แล้วมา
มาเถอะ step ไหนก็มา แต่ step มั่วกูก็ร้องหมดอ่ะ
เฮ้ยอย่ายิงผมพี่จี้ผมว่าพี่จี้หน่อยดิจี้หน่อยดิพี่
บอกแล้วสเต็ปใหม่เป็นไงอ่ะ
อัดอัดโคตรเจ็บเลย
บอกแล้วสเต็ปใหม่เป็นไงอ่ะ เป็นไงน้องสเต็ปใหม่พี่
งั้นงั้นอ่ะ
โอ้ยงั้นงั้นว่ะเอาว่ะคนนี้แม่งตึงว่ะคนนี้แม่งตึงว่ะ เฮ้ยมันมีแต่คนร้องพี่อาจเจ็บมันเจ็บยังไงวะ
เออใช่มันอัดตัวเจ็บมากเลย
พี่พี่ผมมาสายพันธุ์แบ็คแมนแล้วพี่
อัดอัดตัวเหี้ย หน้าอกอ่ะ
มีแต่คนร้องเจ็บไอ้เหี้ย
ฮัลโหลพี่ ฮัลโหล
เต็มหัวเลยแดงแป๊ด
ยิงกูทำไม
เม็ดเดียว
วะ
กูเก็บทำไมยิงตาย
เต็มหัวแดงแป๊ดเลยเมื่อกี้
ไอ้ยังมึงจะยิงกูเพื่ออะไรวะ
เมื่อกี้พี่ยิงแดงแป๊ดเลยเต็มหัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวเคพี่โคตรโหดเลยอ่ะพี่
ในสุดท้ายอ่ะ
บอกเป้าเลยพี่
เฮ้ยทำไมวิ่งวาร์ปวะ
ว้าดิตัวเก้าสิบ
ใช่เหรอเฮียแม่งวิ่งวาร์ปเลยว่ะ
ว้าดิตัวเก้าสิบอ่ะ
แล้วแล้วตัวพี่จะวาร์ปไหมอ่ะ
ว้าดิตัวเก้าไอตัวพัน
พี่พี่มาแล้ว แปลงร่าง
ไม่ใช่หัวตี้ไม่ใช่หัวตี้ไม่ใช่หัวตี้พี่ไม่ได้เปิดไมค์
พี่ครับขอของหน่อย
เฮ้ยพี่ที่มาหน่อยผมเลขสองพี่ผมสายพันธุ์แบ็คแมนพี่
สู้ๆครับพี่จีโฟ พี่จีโฟสู้ๆครับ อืมอืมโดนพี่กู จังหวะนี้ว่ายังไงครับจีโฟนี่มันคือพี่มันไปแล้ว
พี่ที่มาหน่อยดิโอ้ผมไม่กล้าไปเปลี่ยน
เอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ผมมีช่วยพี่
งั้นมึงอยู่กับคนนี้ไปกูไม่เกี่ยวคุณมึงอยู่กับไอเด็ก
มาพี่
ไอเด็กไอ้ต้นตีนนี่พวกมึงอ่ะ
คนนั้นดิ
เฮ้ยมันมันมันจะเอาพี่
อะไรนะ
พี่อย่ายิงดิผมจะไป
ว่ะพี่มันจะลุมพี่ว่ะ จัดแม่งไหมไม่จัดแล้วล่ะไม่จัดแล้วแหละผมว่าพี่ต้องเสิร์ฟมันแล้วแหละ
อ๋อแล้วพี่ยิงผมทำไม
ผมว่า
ยิงแกสักสองปะล่ะ
เอาเลยพี่เดี๋ยวผมคุมให้พี่เอ้ยอย่ายิงผมอย่ายิงผมผมไม่เกี่ยว
พี่ของผม โอ้แล้วยิงผมทำไมวะ
เอากันเลยนะผมไม่เกี่ยว
เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนสายพันธุ์กลับแล้วไม่เป็นแล้วจะเป็นจับส่วน
เป็นไงสเต็ปพี่เป็นไงน้อง
สเต็ปสเต็ปโหด
สเต็ปมั่ว
สเต็ปโหดเกินโหดเกิน
ผมจะมาล้างสายพันธุ์แบ็คแมน พี่อย่ายุ่งนะพี่ ฮะออกมาดิเมื่อกี้ยิงผม
เย้เคพี่จีโฟเอาอีกแล้วอ่ะเฮียโอ้โหก๊อตก๊อตเกิน ยิงยังไงวะเฮีย
เฮ้ยพี่พี่เพื่อนพี่ตายพี่
เป็นตาหมดแล้วเฮ้ยก๊อตเกิน
พี่พี่หน่อยพี่
เป็นไงสเต็ปเนี้ย
ก๊อตเกิน
ถ้าเคยเล่นฟรีแลนซ์มาจะรู้ว่าว่ายิงยังไง
เคยเล่นอยู่เคยเล่นอยู่
เคยเล่นปะสะบัดอะสะบัดเมาส์ยิงอะ
เคยเคยเล่นเคยเล่น
นั่นแหละสะบัดยิงเอาอะ
ผมเล่นเมาช้าดิสะบัดไงอ่ะ
ปรับเมาส์เร็วเลยผมเล่นปรับพี่เล่นปรับเร็วแบบเร็วจัดอะ
โอ้แล้วยิงกู
ดีไฟเมาส์พี่ปรับพันแปดดีไฟเมาส์พี่
สองพัน